สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู หอยทากแอฟริกันนะครับแอฟริกานะนี่ ก็วันนี้เรามี หอยทากมาจำหน่ายนะครับ ผมก็จะมีหลายไซส์เลยนะครับ หลายไซส์ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูมันจะมีไซส์เล็กด้วยนะครับ ให้ดูน้องไซส์เล็กก่อนนะครับเปิดฝามา เปิดนี่ เดี๋ยวยกมาตรงสว่างๆหน่อยนะครับ จึ๊บ อันนี้เป็นลูกๆเขานะครับ ลูกๆเขาหอยทากแอฟริกา มันเป็นหอยทากใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ อันนี้ลูกยังเด็กอยู่นะครับผม ก็มีหลายราคานะครับผม ถ้าเป็นไซส์นี้นะครับ ก็ ขายเป็นชุดดีกว่านะครับ ชุดละ 150 บาท พร้อมส่งนะครับ ก็ในชุดก็แล้วแต่ไซส์นะครับ เดี๋ยวก็จะปะปนกันไป ตัวใหญ่ ถ้าสมมติไซส์นี้ก็อาจจะมีสักประมาณ4ตัวนะครับ4ตัว ตัวเล็กบ้างอาจจะเป็น5ตัว6ตัวเนี่ยไซส์นี้นะครับเนี่ยก็อาจจะมี5ตัว6ตัวนะครับ แล้วแต่ว่า จะ สุ่มไซส์อะไรไปนะครับผมพวกนี้ก็เลี้ยงรอดแล้วนะครับ น้องสามารถที่จะกินผักนะครับเนี่ยกินผักกินแตงกวานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีผงแคลเซียม หรือว่าเป็น กระดองปลาหมึกนะครับ เพื่อให้น้องได้เสริมสร้างกระดองนะครับผมนะมีจำหน่ายส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าเป็นไซส์นี้เดี๋ยวดูปื๊ด แกะมา นี่ ไซส์นี้ก็เห็นไหมมันก็มีหลายไซส์อยู่นะครับ ก็อาจจะประมาณ ได้ประมาณถ้าตัวใหญ่ๆก็อาจจะ2ตัวนะครับ ตัว2ตัวนะครับ150 บาทเหมือนกันนะครับ เป็นชุด150 บาทนะครับนี่ ตัวนี้ก็ อาจสมมตินะสมมติก็อาจจะเป็นแบบ คู่นี้อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย คู่นี้150 บาท หรือว่าอาจจะเป็น3ตัวนี้ก็เดี๋ยวแล้วแต่นะครับว่าจะจัดไซส์ใครต้องการไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรยังไงนะครับ นี่ก็รุ่นๆมาหน่อยครับ รุ่นๆมาหน่อยน้องเลี้ยงง่ายนะครับ กินผักนะครับ กินผักทุกชนิดเลยนะครับ แต่ผักขอให้ไปเป็นผักสะอาดนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าพอตอนโตมาตัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับ พื้นที่รองก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวนะครับ ใส่น้ำให้ชื้นๆหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่เดี๋ยวมันดูโตมานะครับ ก็จะเป็นไซส์อย่างนี้เลย นี่คือพ่อแม่เขานะครับ นี่ขออนุญาต ส่องหน่อยโอ้โหดิ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากขอจับน้อง หน่อย จับน้องมาดูหน่อย นี่นะครับ นี่ ใหญ่ไหมดูเทียบกับลูกๆใหญ่นะครับ แล้วก็ไซส์นี้ก็ยังที่จะสามารถ เติบโตได้อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับ โตไวมากแต่ตัวใหญ่นี่ยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่าพ่อแม่เรามีแค่คู่เดียวนะครับ พ่อแม่มีแค่คู่เดียว แล้วก็จะมีไซส์เล็ก ๆ นะครับเนี่ยก็จะมี ไซส์จิ๋วนะครับ ไซส์กลาง ไซส์เกือบโตนะครับ ก็มาจนประมาณตรงนี้นะครับเนาะ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดนะครับ เจด จะเดดซิเจดซิอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เรียกกันนะครับ แต่ก็ตอนนี้จะมีขายเฉพาะตัวนี้ก่อนนะครับนี่ น้องก็จะมีเมือกเป็นธรรมดาครับ เมือกหอยทากเนาะที่เขาเอาไป ทำเกี่ยวกับ อุปกรณ์เขาจะเรียกว่าอะไรอะ ความสวยความงามนะครับ เอาไปสกัดนะครับทำเป็นเครื่องสำอางนะครับ สกัดทำเครื่องสำอาง เลี้ยงเพลินๆครับ จัดตู้ใส่ตู้ใส่กล่องได้หมดเลยนะครับนี่ตัวใหญ่อะเดี๋ยวเก็บพ่อแม่น้องไปก่อนนะครับ นี่เขาก็กำลังจะกินอยู่นะ กำลังจะกินอาหารก็คือกินแตงกวานี่แหละนะครับ แล้วเวลาเขาไข่นะครับ เดี๋ยวขอล้างมืออีกทีนึงนะครับ พักมือ เพราะว่าเมือกเขาค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ แต่นี่เมือกนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้เลี้ยงนะครับ นี่ไข่เขานะครับ พอดีก็ ฟักไข่นะครับ ฟักไข่มาเดี๋ยวขอเปิดหน่อยแหมมือเดียวด้วยอึ๊บอึ๊บ เปิดออกไหมเปิดไม่ออก อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวขอ อนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับนี่ ติดต่อได้ที่ Line ID นี่เลยครับ Thai Exotic นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับผม ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดยังไงแล้วเนี่ย ทีนี้ อืดอ่ะให้ดูข้างนอกก็ได้ ไม่ต้องเปิดนะครับนี่ไข่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกไข่ครั้งหนึ่งก็เป็น100ใบนะครับ เป็น100ใบฟักไข่ก็น่าจะพักหนึ่งอันนี้ฟักมาก็เกือบเดือนแล้วยังไม่ออกเลยนะครับ เห็นไหมมีหลายตัวนะครับ พวกนี้ก็ สามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบ เอาไว้ดูเพลินๆนะครับวันใดวันหนึ่งเราอยากผ่อนคลายก็เอาน้องขึ้นมาแล้วก็ให้น้องเดินไปเดินมานะครับ ชุดละ 150 บาทนะครับ สนใจนะครับก็แอดมาได้นะครับที่นี่เลย Line ID @thaiexotic นะครับผม แล้วก็เราจัดส่งกันทั่วประเทศบอกเลยว่าส่งฟรีนะครับ เราส่งฟรีนะครับ ไม่มีเก็บค่าส่งนะครับ ผมขี้เกียจเก็บให้มันเรื่องมากนะครับผมเนาะก็ทำราคาไปอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอะไรยังไงก็ มาดูกันนะครับ ว่าเราจะมีตัวอะไรมาขายครับผมเนาะโอเคป่ะขอบคุณมากครับ เยี่ยม